และพูดได้เต็มปากเต็มคำอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับว่าขอไข่ตูมตามและอักเข้าสู่รอบล่าแสน
บรรยากาศที่คุ้นเคย
ครั้งที่แล้วพลาด
พลาด
พลาดนิดเดียวเอง ครั้งนี้กลับมาแก้แค้นแล้ว
วันนี้ขอให้โชคดี ดูคำปริศนาเงินแสนก่อนเลยไหมฮะ
ดีครับ
มาเลยครับ
เชิญครับ
โอ้โห
ตูมตามครับอ่ะครับ กติกาเหมือนเดิมนะฮะคุณต้องผ่านรอบแรกไปก่อนนะครับนั่นคือรอบไขคำปริศนาทั้งหมดสามคำ
ครับ
สามคำนี้มีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้วย
ครับ
คำละ ห้าพัน บาทครับ
ไปกันที่คำแรกครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
เอาให้ได้ไปคำหนึ่งก่อนที่ชัวร์
มั่นใจกดตอบนะครับ
ทำ หลาย
ได้ไหมครับ กดแล้วนะครับตอบว่า
ทำได้หลายวิธีครับ
ทำได้หลายวิธี
ครับ
ตอบถูกข้อนี้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
อย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับว่าทุกคำมีความหมายนะคำนี้มีเงินสะสมแล้ว ห้าพัน บาทนะครับ
ครับผม
แต่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าคุณใช้เวลาไปเยอะมากกับคำแรกนะครับตอนนี้คุณเหลือในการเล่นสองคำแต่ว่าเวลาทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับเหลืออีกยี่สิบหกวินาที
ครับ
เวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
มั่นใจกดตอบนะครับ
เวลานะครับเวลานะครับสำคัญนะครับ
กดแล้วครับ
กดแล้วครับ
ตอบว่า
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับผม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตอบถูกข้อนี้รับเงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาทเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำได้หลายวิธี
ตอนนี้คุณได้ไปสองคำนะครับคือหนึ่งทำได้หลายวิธี
และคำเมื่อสักครู่นั่นคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ปัญหาคือเหลืออีกหนึ่งคำนะครับที่มีมูลค่าอีก ห้าพัน บาทแต่คุณเหลือเวลาในการถอดคำนี้อีกหกวินาที
ครับ
สามารถตอบช่วงท้ายได้สั้นๆนะครับ
ครับ
ลองดูแล้วกันนะครับใช้หกวิของคุณให้คุ้มค่าที่สุดนะครับพร้อมนะครับ
เอาครับ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ปล่อยให้เวลาหมดเลยนะฮะ ต้องตอบแล้วครับ
พูดมาครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำอะไรเอ่อ
เผื่อใช่ ก่อนที่เวลาจะหมดครับ
ลิน ทา
ได้ไหมครับ หมดเวลาครับ
ตอนนี้สิ่งที่คุณมีอยู่นะครับคุณได้สองคำไปนะคือคำว่าทำได้หลายวิธี
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
และอักษรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับปรึกษากันครับ ว่า สิ่งที่คุณมีอยู่จะนำพาคุณไปไขปริศนาเงินแสนได้หรือเปล่าเชิญครับ
อุปกรณ์ทำได้หลายวิธี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์อันสุดท้ายนี่คืออะไร อ่า ยากมาก
ตอนนี้ หมดเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่คุณอักและคุณตุมตาม จะเปลี่ยนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้เป็น หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้สองคำเรามีอักษรตัวช่วยสองตัวอักษรครับ และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เพื่อเป็นการแก้มือสำหรับคำแสนของคุณเชิญครับ
พูดมาก่อนนะฮะตอบมาก่อนนะครับ
อันสุดท้ายอะไรอ่ะค่า
พูดมา
การกล้อง
เครื่อง
สิ่งที่มันเกี่ยวข้อง
กล้อง กล้อง
คุณอักตุ้มตามครับตอบมาก่อนครับ
กล้อง กล้อง
เร็วครับ
พูดมาพูดมาสักคำหนึ่งพูดมาเร็ว
อักตุ้มตามหมดเวลาครับ
ผมรู้สึกว่าที่ผมเห็นคำตอบในมือเนี่ย หนึ่งแสนบาทของเราเนี่ยได้หลุดออกไปแล้วนะ แต่ว่าเพราะอะไรถึงตอบไม่ได้ต้องกลับไปดู
กลับไปดูที่ข้อสามก่อนแล้วกันนะครับที่คุณตอบไม่ได้นะฮะคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สามคือคำว่า รับส่งข้อมูลถึงกัน
ช่วยอะไรได้บ้างไหม
รับส่งข้อมูลถึงกัน
ทำได้หลายวิธีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รับส่งข้อมูลถึงกันคุณคิดถึงอะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรหากัน
โทรศัพท์ เป็นคำที่เป็นทางการมากขึ้นคืออะไร เวลาเราคุยกันเขาเรียกคือการ
การสื่อสาร
สื่อสาร
มีคำว่าสื่อสารครับ
องค์กรสื่อสาร
ไม่ใช่องค์กร
สื่อสาร
ทั้งหมดนี้คือคำว่า ระบบการสื่อสารโทรคมนาคม
ส่งเมลส่งข้อมูลการพูดคุยกันแชทหาหญิงอะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือการสื่อสาร
ครับ
อืม
นะครับ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดแต่เราก็จะเรียนกันว่าโทรศัพท์
อ่า
อีเมล Facebook อันนั้นคือวิธีการทำแต่ทั้งหมดคือระบบการสื่อสารโอ้โห
ครับผม
ไม่ต้องเสียใจครับคุณอักคุณตุมตามครับเพราะว่าอย่างน้อยคุณรับเงินไป หนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าวันนี้ก็สู้แบบสมศักดิ์ศรีมากนะครับ เพราะว่าจะมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยก็ต้องฟันฝ่ากับอีกคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ก็มีความเก่งกาจไม่แพ้กันนะฮะ พูดถึงผลงานดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ชมผลงานของน้องอักแล้ว
ตูมตามด้วย
ครับ
ตามด้วยครับ ก็ตอนแรก on air นะครับ กับบ่วงเสน่หา
ครับ
ในโปรเจกต์เสน่หาไดอารี่นี่ก็เป็นเรื่องที่สองครับ
ใช่
ซึ่งความแซ่บความมันรับรองว่าไม่แพ้กับดักเสน่หาแน่นอนครับ
เออเป็นการพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ของคุณด้วย
ใช่ฮะ
นะฮะโอเคนะฮะ
สามารถติดตามได้เวลากี่โมงวันไหนบ้างครับ
ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผม
ครับ มาดูความแซ่บของบ่วงเสน่หาบ้างนะฮะกับดักจบไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
บ่วงมาต่อเลยครับความแซ่บความเข้มข้นความสนุกสนานจะขนาดไหนพรุ่งนี้เจอกันสองทุ่มครึ่งนะครับ
อ่า โอกาสหน้ากลับมาแก้มือกันใหม่นะหวังว่าเงินแสนจะไม่หลุดหายไปวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ
ได้เลย
ขอบคุณครับ
น้องอักน้องตุ้มตามครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ